ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครม.อนุมัติแล้วเงินสดกดออกมาใช้ได้ กลุ่มนี้โชคดี บัตรคนจนเฮด้วยไหม รอรับเงินเข้าบัญชี ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ทางคณะรัฐมนตรีอนุมัติล่าสุด มีความเห็นชอบแจกต่อสำหรับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้ โชคดี พ่อแม่พี่น้องกลุ่มอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน หรืออสมนั่นเองค่ะ ได้รับเงินกันอีกแล้ว เฮกันทั่วประเทศ เงินในส่วนตรงนี้ คุณพ่อคุณแม่ชาวอสม ใครที่ปฏิบัติงานในเดือนเมษาและเดือนพฤษภาคม จะได้รับเงินค่าตอบแทน ค่าเสี่ยงภัยโควิด เดือนละ ห้าร้อย บาท สองเดือน ก็เป็นเงิน หนึ่งพัน บาท ซึ่งจะโอนตรงเป็นเงินสดโอนเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ซึ่งก็ได้รับกันมาอย่างต่อเนื่อง ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางช่องก็ได้บอกข่าวดีไปบ้างแล้วว่ากำลังจะมีงบประมาณแจกอย่างต่อเนื่องสำหรับค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยโควิด ให้กับผู้ที่ปฏิบัติงานในการป้องกันเฝ้าระวังโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งณวันนี้ก็เป็นวันที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วเคาะออกมาแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องชาวอสมทุกท่านด้วยค่ะ ซึ่งในวันจ่ายเงินนั้น จ่ายอย่างไรจ่ายทางไหน ทางช่องจะมาแจ้งตามลำดับ วันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และสำหรับในเดือนกันยายนนี้มีเงินเยียวยามากมาย ที่ทางรัฐบาลได้แจกอย่างต่อเนื่อง ในส่วนตรงนี้ใครอยู่กลุ่มไหนก็รอติดตามข่าวสารความคืบหน้ากันได้เลยค่ะ หรือใครอยากจะเช็คเงินอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ สอบถามเข้ามาได้นะคะ และสำหรับวันนี้ทางช่องก็มีข่าวสารมาแจ้งไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ